แฮร์รี่ วันนี้คือวันตายของเจ้า เฮ้ย เฮ้ย อย่าคิดว่าจะหนีกูพ้น
เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่
มอคค่าลาเต้
เอสเปรสโซ่โรบัสต้า
โอเลี้ยงยกล้อ
ไอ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 
ไอ
iPhone 12 Pro Max
ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตั้มครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอัดสวัคของสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนเฝ้ารอเราเองก็ได้ทำโพลไปในหน้า channel ของพวกเราอีกแล้วก็ให้โหวตกันว่าจะเป็น 12 Pro หรือว่า 12 mini ตอนแรกเนี่ยมันกึ่งๆกันระหว่าง 12 mini กับ 12 Pro คนหนึงก็อยากจะดูเครื่องเล็กอีกคนหนึงก็อยากจะดูเครื่องใหญ่นะครับสรุปคือเครื่องเล็กเนี่ยมัน delay <laughs> ก็เลยมาแค่เครื่องใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวเครื่องเล็กเดี๋ยวตามมานะครับพอดีผมสั่งไว้แล้วก็มันมา delay นิดนึงเนาะอันนี้เราซื้อร้านนอกนะบอกก่อน Apple <laughs> ไม่ได้เป็นสปอนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามีสปอนฮะโอ้ตบมือฮะ <laughs> Apple ไม่ต้องสปอนหรอกครับไม่ฟ้องร้องว่าผมก็พอนะครับขอแค่นี้นะครับกันเองกันเองเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องพรีวิวให้ดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะลองเทียบสัดส่วนกับตัวใหญ่สุดของปีที่แล้วอย่าง 11 Pro Max ลองเทียบกับตัวที่ออกมาพร้อมกันอย่าง 12 Pro นะครับหรือว่าลองเทียบกับ gen ก่อนหน้าดูว่าเฮ้ยไซส์ที่มันต่างกันเนี่ยนะครับตัวนี้คือ iPhone ที่ตัวใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่ Apple เคยทำมานะครับผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวมันจะใหญ่แค่ไหนนะครับยังไม่ได้ลองเปิดมาเช็คมาอะไรเลยนะครับให้มาดูพร้อมกันในวันนี้ตื่นแต้วไปพร้อมกันนะครับอ่ะมาดูหน้าตาตัวกล่องกันอีกนิดนึงแล้วกันก็รักโลกครับแต่ไม่รักคนซื้อเท่าไหร่ <laughs> อุปกรณ์ภายในกล่องก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเหลือแต่ตัวและหัวใจเท่านั้นเปิดมาคุณจะเจอกับ iPhone 12 Pro Max เครื่องเบิ่มๆมากๆนะครับผมกะด้วยสายตาเนี่ยใหญ่มากนะครับใหญ่แบบใหญ่ยาวเลยแหละนะครับราวสัตว์ป่าเฮ้ยยาวมากนะครับคือน่าจะเป็น iPhone ที่เครื่องใหญ่ที่สุดแล้วที่ผมเคยจับมาแกะมาดูครับสีทองของเขาเนี่ยจะออกเฉดทองค่อนข้างทองอร่ามนะผมไม่รู้ว่าในกล้องนี้จะเห็นหรือเปล่าแต่ว่าเฉดสีมันเปล่งประกายมากเป็นทองอร่ามเลยแหละเห็นไหมแล้วยิ่งโดนแดดโดนอะไรเงี้ยครับโอ้โหเป็นทองแบบด้านๆครับสวยมากผมบอกเลยว่าถ้าอยากให้ดูไฮโซดูหรูดูแพงนะครับแล้วเป็นผู้หญิงถ้าผู้หญิงถือนี่ผมบอกเลยนางพญาชัดๆนะครับสวยมากอุปกรณ์ภายในกล่องครับเช่นเดิมครับ <laughs> แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วครับนี่คือคู่มือที่เขาให้มาเครื่องที่ผมซื้อมาเป็นเครื่องฮ่องกงเนาะแล้วก็สติกเกอร์ครับเหลือแค่1อันจากเดิมเนี่ยใน gen ที่แล้วแล้วก็ gen แรกเนี่ยมีสติกเกอร์มาให้2อันนะครับนี่เหลือแค่1อันละเพราะว่า Apple เขารักโลกครับทุกคนครับเงย <laughs> ขี้เกียจด่าแม่งละคือให้อะแดปเตอร์มานะครับเป็นสายชาร์จ Type C to Lightning ครับ Apple บอกว่าต้องการที่จะรักโลกโอ้ยว่ากันไปก็คุณจะต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับคนที่ซื้อ iPhone คือคนรวยครับนี่แน่นอนอยู่แล้วผมเองผมบอกเลยว่าผมไม่เดือดร้อนแต่คนที่ซื้อไปแล้วก็แบรนด์อื่นๆเนี่ยมันจะส่งผลเอฟเฟกต์ถึงคุณแน่ๆผมเล่าไปทุกคลิปเลยนะว่า Apple ไม่แถมมาแล้วยังขายดีเนี่ยคุณคิดดูว่าคู่ค้าเขาหรือว่าคู่แข่งเขาเนี่ยอย่างแบรนด์อื่นๆเนี่ยเห็นเฮ้ย Apple แม่งไม่แถมอะแดปเตอร์งั้นกูไม่แถมด้วยอยากได้ซื้อเพิ่มสิเอาซวยเฉยไอคนใช้ Android แม่งซวยเฉยเลยนะครับอยู่ๆต้องโดนซื้ออะแดปเตอร์เพราะ Apple ไม่แถมเพราะ Apple บอกว่ารักโลกก็ว่ากันไปจริงๆแล้วราคาอะแดปเตอร์18 วัตต์หรือว่า20 วัตต์เนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณ 1,290 บาทแต่ Apple ลดราคาลงมาครับเหลือ690 บาท มีน้ำจิตน้ำใจเหลือเกินนะครับสรุปคืออยากขายของนั่นเองทางเลือกหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือ ZMI ครับมันเป็นอะแดปเตอร์ที่ได้รับการ Certify นะครับหรือว่าซื้อ license มาจาก Apple โดยตรงมีโลโก้ MFI หรือว่า Made for iPhone iPad เป็นอะแดปเตอร์กับสายชาร์จนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ทั้งเซตนี้ก็ราคาประมาณสัก400 บาทหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้แค่อะแดปเตอร์อย่างเดียวนะครับราคาประมาณ 200-300 นะครับประหยัดไปได้หลายร้อยใช้งานได้เหมือนกันมีประกันที่ยาวนานกว่า Apple ด้วยนะครับตัวนี้ประกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 ปีมีศูนย์ในประเทศไทยอย่างดีครับส่งเคลมไม่มีการซ่อมนะครับเคลมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยเนาะก็เป็นหนึ่งทางเลือกครับมีขายใน Shopee แล้วก็ Lazada Official Shop เรียบร้อยแล้วเขามาเปิดศูนย์ในประเทศไทยเนาะเป็นแบรนด์ลูกของ Xiaomi ประมาณนี้แค่นี้ครับอุปกรณ์ภายในกล่อง What? <laughs> ไม่มีอะไรหมดแค่นี้นะครับคือมันมีแค่นี้ไม่รู้จะแกะอะไรเพิ่มแล้วอ่ะมาเปิดเครื่องดูกันดีกว่าครับนี่คือกระดาษที่เขาจะเอามาทดแทนพลาสติกตรงนี้ก็เป็นปุ่ม home ปุ่มเปิดสั่นนะครับแล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงเนาะตรงนี้เป็นโลโก้สายชาร์จแบบนี้นะครับก็เป็นตามสไตล์เขา เสียงเขาหวานเหลือเกินฮะหวานเจี๊ยบเปิดเครื่องครับคือเครื่องมันหนามากในความรู้สึกนะจับปุ๊บแม่งเครื่องแม่งโคตรหนาเลย
3 hours later.
โอเคหลังจากที่ดาวน์โหลดนู่นนั่นนี่มาเสร็จแล้วนะครับมันเปิดมาเนี่ยตอนนี้มันมี iOS น่าจะ 14.2 มาแล้วนะครับมันก็เลยขึ้นมาให้อัปเดตนู่นนั่นนี่โอ้โหนานโคตรๆกว่าจะได้ลองเล่น <laughs> สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยนะครับก็คือเครื่องแม่งใหญ่มากใหญ่แบบเบิ่มๆเลยเดี๋ยวเราลองเทียบกับ iPhone 12 ให้ดูนี่คือ iPhone 12 Pro ครับนี่คือ iPhone 12 Pro Max ใหญ่มากเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน wallpaper ให้มันเป็นธีมเดียวกันก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับในสมัยที่ 11 Pro กับ 11 Pro Max เนี่ยผมว่ามันยังไม่ขนาดนี้นะอันนี้มันแบบมันใหญ่เกินอ่ะดูดิเกินมือผมไปเยอะมากอ่ะ 6.7 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดความสูงดูนะครับจริงแล้วมันมีอยู่ในเน็ตนะแต่ผมอยากให้คุณเห็นว่าเทียบด้วยตัวจริงๆแล้วไม่ใช่เลขเนี่ยนะครับมันจะต่างกันแค่ไหนขออนุญาตเอา iPhone 12 มาก่อนแล้วกันขนาดเนี่ยประมาณนึงเลยนะครับด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณดูนะครับสีเนี่ยมันมีสีเหมือนกันนะมีสี Pacific Blue เหมือนกันมีสี ทองเหมือนกันมีสีกราไฟต์เหมือนกันแล้วก็สีมันมีประมาณ4สีอะเดี๋ยวขึ้นมาให้แต่สีที่เป็นไฮไลท์สำหรับผมเนี่ยมีอยู่2สีคือ Pacific Blue กับสีทองใหม่สีทองเก่าๆเนี่ยมันจะประมาณนี้อันนี้คือสีทองของ 10s มันจะประมาณนี้เฉดสีมันจะต่างกันนะครับสีทองในแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยสีเนี่ยสวยมากอันนี้สำหรับผมนะสีสวยมากออกไปทางขาวๆหน่อยแต่ว่าไม่ขาวซะทีเดียวตรงขอบเครื่องหรืออะไรเงี้ยต่างกันอย่างเห็นได้ชัดผมว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ใส่กางเกงเนี่ยมีตุงแน่นอนครับแต่เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบดูหนังหรือว่าเสพคอนเทนต์หรือว่าเล่นเกมผมว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมกับดูหนังเนี่ยโอ้โหฟินเลยครับไม่ต้องซื้อแท็บเล็ตไม่ต้องซื้อ iPad เลยครับดูใน iPhone 12 Pro Max เนี่ยจบเลยคือใหญ่จริงครับเกือบจะ7นิ้วแล้วอะเรานึกถึงแท็บเล็ตในสมัยก่อนครับแท็บเล็ต7นิ้วนะอย่างเช่นพวก Galaxy Tab Gen แรกอะประมาณนั้นเลยครับโอ้โหแบบมันใหญ่เต็มไม้เต็มมือมากๆความบางเนี่ยบางเท่ากันนะเดี๋ยวให้ดูประมาณ 7.3 มิลลิเมตรนะครับความสูงเนี่ยเทียบกับแบบเวอร์เนียเลยนะเอาแบบให้มันรู้เรื่องไปเลยโอ้เวอร์เนียผมแทบจะหมดอะประมาณโอ้โหไม่พอเว้ยไม่พอเวอร์เนียเว้ยประมาณ 15.9 อ่ะดูดิแต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะสูงกว่านี้นะครับแต่ว่าเวอร์เนียมันไม่พอแล้วจริงจริงแล้วมันไม่น่าจะมีมือถือรุ่นไหนที่เวอร์เนียมันไม่พอนะอย่าง iPhone 12 นะครับอยู่ที่ประมาณ 14.67 เห็นไหมมันก็โอเคเวอร์เนียยังเหลือตั้งเยอะให้ได้ยืดกันแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยโอ้โหเวอร์เนียมันเกินไปแล้วครับมันใส่ไม่ได้ครับได้แค่ตรงขอบๆจริงนะผมว่าน่าจะเกิน 16 มิลนะใหญ่มากนะครับใหญ่มาก อันนี้คือ iPhone 11 Pro Max ตัวท็อปก่อนหน้านี้แล้วก็ใหญ่สุดก่อนหน้านี้ดูขนาดหน้าจอครับนี่คือขนาดหน้าจอแบบ 6.5 นิ้วแล้วก็เครื่องเนี่ยจะมนๆการจับถือเนี่ยผมว่า 11 Pro Max ยังจับถือดีกว่าอยู่นะนี่คือสีของ 11 Pro Max และ 12 Pro Max ครับชื่อแม่งโคตรยาวเอาจริงๆพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับความหนาเนี่ยถ้าเกิดเราดูด้วยตาเนี่ยนะครับเรารู้สึกว่ามันคงไม่ต่างกันมากแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเอาเวอร์เนียมาวัดหรือว่าดูตามเลข spec ของเขาแล้วเนี่ยนะครับตัว iPhone 11 Pro Max เนี่ยจะหนากว่า iPhone 12 Pro Max นะแต่ว่าการจับถือจริงๆเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า iPhone 11 Pro Max แลดูจะจับถือได้ดีกว่าเพราะว่าขอบเครื่องมันมนครับมันจับแล้วมันไม่บาดมือในขณะที่ iPhone 12 Pro Max เนี่ยพอเครื่องมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องจับมันแน่นเพราะว่าไม่งั้นมันจะหลุดมือเนี่ยมันจะยิ่งสากมือเป็นพิเศษเนี่ยมันสากมือมากครับมันจะโดนตรงเนี้ยเห็นไหมถึงว่ามันมีแบบคนจีนที่แบบเขาซื้อไปแล้วมันบาดมือคือมันมีโอกาสจริงๆครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขัดด้วยทรายดีๆเวลาทำกับเครื่อง CNC นะครับ iPhone 11 Pro Max ไม่ต้องกลัวครับมันนุ่มๆอ่ะมันบอกไม่ถูกมันไม่เชิงนุ่มหรอกแต่มันคลึงแล้วมันไม่บาดมือผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับแม้ว่าคุณจะใส่เคสหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าวันหนึ่งคุณถอดเคสแล้วจับเนี่ยรู้เรื่องแน่นอนนะครับไอ้เครื่องเหลี่ยมๆแบบนี้นี่รู้เรื่องแน่นอนขนาดหน้าจอครับ 6.5 นิ้วกับ 6.7 นิ้วอ่ะสลับกันแล้ว <laughs> ถ้าถามว่าต่างกันไหมเหรอสำหรับคนที่แบบอยากจะรู้ความต่างนะครับต้องลองเปิดสีขาวดูอะ
5 minutes later.
ลองดูนะว่าคุณรู้สึกได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองวางแบบนี้ 6.7 กับ 6.5 นิ้ว ถ้าถามความรู้สึกผมนะ ผมว่ามันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็แลดูขอบจอจะบางกว่าเดิมนิดนึงด้วย แต่ติ่งข้างบนเนี่ยนะครับ เห็นไหมติ่งบากๆเนี่ยยังเหมือนเดิม ไม่รู้สิ มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงเองอะถ้าเกิดว่าคุณใช้ 11 Pro Max อยู่แล้วนะครับ หรือว่าพวก iPhone XS Max อยู่แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นนะสำหรับหน้าจอสำหรับผมนะ แต่ถามว่าใหญ่ขึ้นไหมครับ รู้สึกได้เลยว่าใหญ่ขึ้นครับ รู้สึกได้เลย วางใกล้ๆกันเนี่ยยิ่งรู้สึกเลยว่าเอ้ยไอฝั่งนี้มันใหญ่กว่าแล้วก็หนากว่า แต่ว่าจริงแล้วมันตัวมันบางกว่านะ เดี๋ยวผมวัดกับเวอร์เนียให้ดู ประมาณ 8.6 มิล 8.5 เอาสักมิลเถอะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราไปลองดู 12 Pro Max กันครับ 7.3 7.5 เนี่ยเห็นไหม 7.3 มิล คือมันพอวัดกับเวอร์เนียแล้วเฮ้ยทำไมมันต่างวะ แต่พอเวลาเราดูกับตาเนี่ยนะครับเฮ้ยเชี่ยมันดูไอ้ตัวมันจะเท่าๆกันนี่หว่าเนี่ยลองดูกับตาครับลองดูกับตา ลองดูกับตาเนี่ยเผลอๆ 11 Pro Max แม่งแลดูบางกว่าด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> ก็ว่ากันไปครับ spec ของ iPhone 12 Pro Max ก็มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นครับ จากเดิม 6.5 ใน 11 Pro Max ก็เปลี่ยนมาเป็น 6.7 นิ้ว ความหนาอยู่ที่ประมาณ 7.4 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 226 กรัมนะครับ เท่ากันแต่ว่าบางกว่าเนาะ CPU ให้มาเป็น A14 Bionic นะครับ ตัวนี้เป็น generation ใหม่และของ CPU ของ Apple เขาแล้วก็เป็น generation ใหม่ของ CPU บนโลกนี้ด้วยนะครับ เทคโนโลยีการผลิตอยู่ที่ 5 นาโนเมตรนะครับ เล็กมากๆ แต่เท่าที่ผมไปลองทดสอบมานะครับ ตอนนี้มันยังไม่นิ่งนะ เล่นเกมเนี่ยโคตรกินแบตเลยครับ ร้อนด้วยด้วยความที่เครื่องมันบางกว่าเดิมเนาะ แรมเนี่ยประมาณ6กิก แล้วก็ storage เริ่มต้นครับ คุณจะได้เป็น 128 กิกแล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับผมนะ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเพียงพอสำหรับการใช้งานเบื้องต้นแน่นอนนะครับ ใช้งาน Expert เนี่ยก็ยังเพียงพอนะโหลดเกมโหลดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ยกเว้นว่าเอ้ยคุณจะใช้ให้มันแบบหลาย ๆ ปีไม่อยากลบอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็ 256 กิก เพิ่มตังค์อีกประมาณ 4,000 บาท หรือถ้าอยากให้สุดเลยก็ 512 กิกครับ 52,000 บาท <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ Fast Charge ก็รองรับ Fast Charge 20 วัตต์ มี MagSafe หรือว่าตัวแม่เหล็กชาร์จอยู่ข้างหลังให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัว iPhone 11 Pro Max เนี่ยรองรับ Fast Charge แค่ 18 วัตต์ แล้วก็ MagSafe เนี่ยไม่รองรับนะ แต่ว่าใช้งาน wireless ได้ครับ คือวางไว้ที่ไหนก็ได้ MagSafe เองจริงๆก็ใช้งานได้นะ แค่ว่าไม่ได้ดูดติดข้างหลังเท่านั้นเอง อันนี้ข้างหลังมันจะมีวงกลมอยู่นะครับ เอา MagSafe หรือว่าตัวดูดแม่เหล็ก wireless charge เนี่ยมาแปะปุ๊บมันก็ดูดติดได้เลย รองรับ 5G กล้องนะครับ อันนี้มีความเหมือนแล้วก็มีความต่างกับ iPhone 12 Pro ด้วยนะครับ iPhone 12 Pro เนี่ยกล้องหน้าเหมือนกัน 11 ก็เหมือนกันเลย ก็คือถ่าย 4K 60 frame rate ได้ในกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ถ่าย Dolby Vision ได้นะครับ เป็นแบบ 30 เฟรม Full HD ส่วนกล้องหลังครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยครับ สิ่งหนึ่งที่ iPhone 12 และ iPhone 11 Pro Max หรือว่า iPhone 12 Pro ก็ให้ไม่ได้คือคุณภาพแล้วก็ชิ้นเลนส์แล้วก็เซ็นเซอร์ของกล้องหลังเนี่ยใหญ่ขึ้น คุณสามารถถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้นครับ คุณสามารถใช้งาน auto focus ได้ดีขึ้นเพราะว่ามี LiDAR หรือว่าตัวคล้ายๆกับ TOF หรือว่า 3D Focus ใน Android เนี่ยมีมาให้ด้วยในตัวนี้ ซึ่งโอเคล่ะ ตัวอื่นก็มีนี่ 12 Pro 12 Pro Max มันก็เหมือนกันนี่พี่มันมีอีกอย่างนึงที่ไม่เหมือนกันคือเลนส์หลัก 12 ล้านของ iPhone 12 Pro Max ตัวนี้จะมีกันสั่นในชิ้นเลนส์และกันสั่นในเซนเซอร์ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณนึกภาพไม่ออกนะครับคุณลองนึกภาพกล้องถ่ายรูปถ้าเป็น DSLR ใน generation เก่าๆหรือว่ากล้อง full frame ใน generation เก่าๆอย่างเช่น Sony A7 Mark I หรือว่ากล้อง Canon EOS R อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นกันสั่นในชิ้นเลนส์ใช่ไหมครับซึ่งเหมือนกันเลยกับ iPhone 11 แล้วก็เหมือนกันเลยกับ iPhone 12 Pro นะครับแต่ iPhone 12 Pro Max เนี่ยปฏิวัติวงการการถ่ายวิดีโอครับโดยการไปทำกันสั่นในชิ้นเลนส์และกันสั่นในเซ็นเซอร์ด้วยผมเองเนี่ยผมบอกเลยว่าชีวิตนี้ไม่เคยคาดคิดนะครับว่าผมจะได้ใช้กันสั่นในเซ็นเซอร์ของ iPhone ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องของฟีเจอร์นะครับเรื่องของงานประกอบนั่นนี่แล้วก็ spec นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปลองใช้งานก่อนสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาทำรีวิวเต็มๆให้ได้ชมกันเนาะขอลองกล้องหน่อยได้ไหมทิ้งท้ายกันแล้วกันนะครับพอดีไหนๆก็ถือ iPhone 11 อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ลองเฉยๆนะครับเพราะว่าต้องไปดูผ่านจอคอมอีกทีนึงนะโหมดกล้องเนี่ยเหมือนกันเลยนะตัว iPhone 12 Pro Max เนี่ยนะครับซูมได้ไกลกว่าเดิมนะเทียบกับ iPhone 12 ธรรมดา 12 Pro หรือว่า 11 Pro Max แล้วด้วยซ้ำเนี่ยในเลนส์ซูมเนี่ยโอเคละเป็นเลนส์ OIS เหมือนกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยซูมดิจิตอลได้ไกลสุดประมาณ 12 เท่านะครับมี Night Mode ในเลนส์ Ultra Wide มาให้ในกล้องหลังนะครับมี Night Mode ในกล้องหน้ามาให้ซึ่ง iPhone 11 Pro Max ไม่มีของเหล่านี้นะครับเรื่องของการถ่ายภาพเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยจัดจ้านในย่านบางนามากขึ้นเดี๋ยวลองถ่ายแถวๆนี้ให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันต่างกันแค่ไหน นี่ชัดเจนอันนี้ลองถ่ายแบบโง่ๆนะแบบไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับเริ่มจากเลนส์ Ultra Wide ก่อนแล้วกันในกล้องหลังให้ดูหน่อยๆให้ดูหน่อยๆความกว้างเนี่ยผมว่าน่าจะกว้างเท่าเดิมนะเท่าที่ผมดูมาน่าจะกว้างเท่าเดิมความกว้างเหมือนกันเลยแต่ iPhone 12 Pro Max เนี่ยมันยอมให้ผมได้ซูมไกลกว่าเดิมว่ะเห็นไหมเนี่ยอันนี้มันไม่ยอมให้ผมซูมละแต่ว่าดูผ่านๆเนี่ยไม่ต่างกันนะครับดูผ่านๆไม่ต่างกันพอเป็นเลนส์หลักครับอันนี้คือเลนส์หลักที่มันต่างกันตัว iPhone 12 Pro Max เนี่ยเลนส์หลักจะโหดขึ้นกว่าเดิมครับแต่เท่าที่ดูมานะมันก็ไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะเท่าไหร่วะต่างว่ะเฮ้ยคือสีหน้าจออาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ผมพูด feeling ตรงนี้เลยนะว่ากล้องของ iPhone 12 Pro Max เนี่ยนะครับ noise ตรงฐานขาของน้องธานอสเนี่ยนะ noise แทบไม่มีเลยเนียนกริบนะครับคมกว่าเดิมแล้วก็สว่างกว่าเดิมครับไม่รู้ในกล้องนี้จะเห็นไหมนะแต่นี่ถ่ายมาให้ได้ชมกันว่ามันประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองซูมไปเลนส์อื่นดูชุบ นี่ครับดูตรงฐานครับเนี่ย ฐานของ iPhone 12 Pro Max เนี่ยยังขุดเงามาได้อยู่นะครับส่วนตรงนี้มืดไปแล้วแล้วก็ detail อย่างเช่นพวกใบไม้หรือว่าไฟข้างบนครับชัดเจนครับ iPhone 12 Pro Max ดีกว่าแน่นอนครับ gen ใหม่มันต้องดีกว่าอยู่แล้วแค่ว่ามันดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดแค่ถ่ายช็อตโง่ๆเนี่ยถ้ายังเห็นความต่างเนี่ยถ่ายโหดๆมันก็ต้องต่างนะครับอันนี้คือเลนส์ซูมครับคุณดูสีที่ออกมาครับเห็นไหมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองกางให้ดูนะครับดูตรงน้องธานอสนะไม่ต้องดูตรงน้องธานอสดูตรงนี้ก็เห็นแล้วว่าใครสว่างกว่ากันอ่ะ มันดูง่ายมากเลยอ่ะกางมาครับกางมาเนี่ยโอ้โห ยิ่งซูมอะครับยิ่งเห็นความต่างว่าเอ้ยทำไมเลนส์ซูมของ iPhone 12 Pro Max ดีกว่า สว่างกว่าครับเก็บ HDR ได้ดีกว่า แล้วก็จัดการ noise ได้ดีกว่า สีครับตรงกว่าเยอะดูสีตรงไม้ครับโอ้โหนี่คือถ่ายโง่ๆนะหันหลังไปปุ๊บถ่ายปั๊บแล้วก็กลับมาให้ดูเนี่ยดูตรงใบไม้ดิไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยอะเดี๋ยวขอลองกล้องหน้าหน่อยได้ไหมเอาแบบให้มันรู้กันหน่อยกล้องหน้า ดูความสว่างซ้ายกับขวาครับผมว่าในจอเนี่ยน่าจะเห็นนะตรงนี้ถ้าเกิดว่าดูผ่านจอตรงๆเนี่ยครับเห็นแบบชัดมากเลยด้วยซอฟต์แวร์ gen ใหม่หรือว่าด้วยฮาร์ดแวร์ gen ใหม่ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่มันต่างอย่างเห็นได้ชัดครับทั้งความสว่างและเวลาเราซูมเข้าไปครับ detail อย่างเช่นพวกคิ้วอะไรเงี้ยดูดิอ่ะดู detail คิ้วครับผมว่าในจอน่าจะมองเห็นนะความสว่างครับหนวดเนิร์ดเอยอะไรเอยเนี่ยอันนี้ขนตาขนอะไรยังเห็นอยู่เลยนี่ถ้าเกิดว่าซูมไม่ให้มันเท่ากันเนี่ยมองไม่เห็นแล้วนะครับโดยเฉพาะขนคิ้วเนี่ยโอ้โหแบบชัดเจนมากอันนี้ถ่ายแบบคร่าวๆโง่ๆเลยนะครับให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่ากล้องของ iPhone 11 Pro Max นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดแล้วของปีที่แล้วกับ iPhone 12 Pro Max ซึ่งท็อปสุดของปีนี้นะครับราคาเต็มที่คือ 52,000 เป็นยังไงบ้างนี่คือทั้งหมดที่ผมลองให้คุณได้ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้พวกเราทำอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกพวกเราได้เนาะว่าอยากให้ทดสอบกล้องเพิ่มเติมพี่อยากให้ทดสอบเกมเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ทดสอบการใช้งานวิดีโอหรือเทียบกับชาวบ้านหรือว่าทดสอบการใช้งาน 5G อะไรครับคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยครับข้างล่างนี้เดี๋ยวจัดให้เนาะก่อนจะทิ้งท้ายกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อ iPhone 12 Pro Max ไปแล้วนะครับแล้วไม่อยากจะซื้ออะแดปเตอร์ของ Apple นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาเปรียบฉันเกินไปว่ะหรือว่าจะเอาไปใช้กับ iPad ด้วยอะไรด้วยนะครับก็สามารถไปซื้อได้ของ ZMI ครับหรือว่า ZMI นะครับมี MFI หรือว่ามาตรฐาน license จาก Apple รองรับประกันในศูนย์ไทยครับ2 ปีมี Official Shop อยู่ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ด้วยเขาขายมาเป็นปีแล้วนะในบ้านเรานะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิวเต็มแล้วก็หนังสั้นพวกเราถ้าเกิดว่ามีชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับตั้งใจกันทำมากๆเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ
เอ้ย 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 มึงเอาไอ้ตั้มมาหา แต่มึงเอากูมาฆ่า พอแล้วมั้ง